ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะผมอยู่กับปอน The Killer ก็ ตอนนี้อยู่กับโปรแกรม Android ก็ ชื่อโปรแกรมก็ชื่อ ppsspp ซึ่งเป็นโปรแกรม PSP ใน Android นะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในเกม Reborn นะฮะ ถ้าใครเคยเล่นใน PSP ก็คงจะรู้กันอยู่นะตอนนี้ก็ ผมก็จะมาเล่น เกมแบบว่า เล่นเหมือนแบบว่า ฆ่าไปเรื่อยๆจนเคลียร์ฮะ ก็ผมก็จะลองเล่นตัวนี้ ดูแล้ว ก็จะลองเคลียร์ตัวนี้ฮะ ผมก็จะลองเล่นตัวนี้ดู ก็ผมจะใช้ตัวนี้ ยัง แล้วก็จะใช้ตัวนี้กันนะก็ มาถึงก็เจอไอ้เหี้ยนี่เลยไอ้สัส ขอละอย่าโหดเลย แม่งโหดชิบหายฮะตอนนี้ One ready go ไฟไอ้สัตว์มาดิเหี้ยนั่นไงเนี่ยแม่งโกงตรงเนี้ยฮะ แม่งโคตรโกง ไปเหี้ยแม่ ทีก่อนหนึ่งที ไป เดี๋ยวมาแล้วเอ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 าแล้วถีบไปหนึ่งที ถึงจะรู้ซึ้งไอ้สัส ยิงนัดหนึ่งกูยิงนัดยังไม่พอกูยิงอีกนัดกูยิงอีกนัดยังการได้อีกกูยิงขากูยิงหัวขอถีบอีกทีนึงไอ้สัส KO เลยเหี้ยแม่รู้ซึ้งขอดีขอดี เพอร์เฟก ไม่ได้ฮะตัวนี้มิ่งโหดเกินต้องเซฟฮะ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้กากาดู ไอ้สัสถ้ามันเป็นตัวสุดท้ายนี่กูร้องเลยทีเดียว อุ้ยไอ้สัส แม่งดูเดี๋ยวแม่งทุบโคตรแรงอย่างโกง ดูเดี๋ยว ต่อ ถีบได้อย่างเดียว ยิงขาท่าเดิม ยิงหัวเท่าเดิมแล้วก็เตะลูกบาทาบาทาสัตว์บาทา เย็ดต่อย อุ๊ยนี่ดูดิท่าแม่งอยากจะไปดูดราก้อนบอลไอ้สัตว์ ทีตีนทีไป โอ้ย จะเอาไงเอาไงนี่ มีเด้งดิ่ง ยิงมาท่าเดิมแขน นี่ยิงตัว ถีบ อ๋อก็คลิปนี้ก็ จะมา cast เลยนะไม่รีวิวแล้วนะฮะผมว่า part หนึ่งก็จะ cast ครั้งละสอง part ละสองตัวแล้วกันนะฮะ ก็ตัวนี้เสร็จก็อีกตัวหนึ่ง part แล้วนะโอเค ก็มา จะกดคลิกอยู่แล้วครับ ดูแม่งถีบหน้าทีกูแหลกเลย ยิงหน้ายังอีกยังไม่จบยังไม่จบไอ้สัส เดี๋ยวเดี๋ยวเย้ โอ้ดูหน้าแม่งอย่างฟินอะ หน้าแม่ง แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9เลย9ตัวทั้งหมดมี10ตัวก็ถ้าผมชนะตัวนี้ ก็ดีฮะก็ระดับมันจะเริ่มยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นนะ ก็ดี นี่ดูกูนั่งเป็นพระราชาเลยสัส ว้าวว้าวเอ้ยขอ